บนโลกนี้ไม่มีอะไรได้มาฟรี แม้แต่ความสำเร็จเราก็ต้องแลกด้วยความพยายาม นะครับโอเคแสงไฟที่อยู่ทางนู้นนะครับหลายคนสงสัยว่ามันคือขบวนอะไรเป็นขบวน109นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ นะครับ ก็ปีหน้าก็จบม.6 แล้วเนาะคิดถึงเพื่อนแย่เลย นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้าไปดูคลิปปัจฉิมนิเทศของโรงเรียนชุมแสงชินุทิศ ปีนี้ปีหน้ารุ่น112นะครับก็คือรุ่นผมนี่แหละที่จะจบม.6 ปีนี้ก็เป็นรุ่น111นะครับนะบางคนอยู่ม.6 ปี3ปีนะครับนะเดี๋ยวเราทีหลังโอเคมานะครับ109มีตั๋วเตรียมตัวนะครับ หมายเลขอะไรฮะ4150
ผู้โดยสารประจำที่สถานีกลางที่สถานีชุมแสง
109นะครับ 109นะฮะมีตั๋วขึ้นเลย
ส่งเดินที่สถานีชุมแสงโปรดจากขบวนรถปตท72และสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
109นะครับมีตั๋วเตรียมตัวขึ้นเลยขึ้นเลยฮะขึ้นเลยพูดผิด
กลับบนรถจอและเพียงชั้นหนึ่งเป็นกลับบนรถเป็นกลับบนที่109รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ ผู้โดยสารที่
รองเท้าหลุด
ที่รอได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยค่ะ
109 นะครับ 408ยังไม่มา ล่าช้าอยู่31นาทีนะครับตอนนี้รถยังมาไม่ถึงนะ โอเค รอของขึ้นนะครับวันนี้ของขึ้นเยอะมาก นะฮะโอ้ย นะครับ วันนี้ของขึ้นเยอะจริงครับนะ ตอนนี้รถช้าอยู่ที่19นาที นะครับโอ้ย ของเยอะมากครับวันนี้109นะครับ408ยังไม่มา รอของขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้ช้าอยู่ที่19นาที นะครับนะ จะล่าช้ากี่นาทีฮะเรามาลองดูกัน109นะครับ มีตั๋วขึ้นเลยครับ20นาทีครับ หมายถึงขบวนรถตอนนี้นะฮะช้าอยู่ที่20นาที นะครับ408ก็ล่าช้าอยู่ที่30กว่านะครับ109ตอนแรกช้ามาอยู่ที่30กว่าเหมือนกันแต่ลดลงมาเหลือ20กว่านาทีนะครับ ตอนนี้ช้าอยู่ที่20นาทีฮะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเวลาที่ พนักงานเนี่ยนะครับ เวลาเขาปูผ้าที่นอนเนี่ยเขามีที่นอนของเขานะครับนะ อาจจะนอนตรงตู้ของพนักงานไม่ก็นอนอยู่ตรงเนี้ยนะครับนะ คอยบริการให้ผู้โดยสารที่ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้อยู่ที่20 นาทีฮะ รอของขึ้นนะครับวันนี้ของขึ้นเยอะมาก นะฮะเป็นกล่องนะครับ21 นาที ตอนนี้109ล่าช้าอยู่ที่21 นาทีโอเคของน่าจะขึ้นครบหมดแล้ว นะครับ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีบางมูนาคตะพานหินพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอดอุตรดิตถ์ศิลาอาดเด่นชัยบ้านปิ่นแม่เมาะนครลำปางขุนตาลลำพูนและเชียงใหม่นะครับ
ขบวนรถเที่ยว 109เมื่อออกจากสถานีชุมแสงแล้วจะหยุดรับส่งผู้
ต้องมีการใช้ไม้ด้วย
รับส่งผู้ที่สถานี บางนาคตะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เพราะว่าคนที่เขาพูดที่เขาตีตั๋วเนี่ยเขาไปช่วยถือของด้วยนะครับเพราะว่าของมันเยอะมากโอเคตอนนี้ช้าอยู่ที่21 นาทีครับ โอเค จะ21หรือ22มาดูกัน เรียบร้อย ช้าอยู่ที่22 นาที นะครับ วันนี้ก็ถือว่า109ก็ล่าช้าเยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ช้าอยู่ที่22 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น408นะครับรถยังมาไม่ถึงเลย ไปอีก109แน่นอน นะครับแต่ไม่รู้ที่ไหน โอเค เป็นสวยงามฮะ109กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ไปเจอ408แต่ไม่รู้สถานีอะไรนะครับ โอเค โอเค ไปเจอ408สถานีอะไรไม่รู้นะครับรถยังมาไม่ถึงเลยโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอน408เนาะ บาย